อ่า
ทำงาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเจอแล้วเราเจอแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้บ้านก็จะเสร็จแล้ว
เบียร์ เบียร์
หึ
เดี๋ยวเราอุ้ม
โอเคงั้นไอ
อ๋อ
เบียร์
ไอไอส่งเป็นข้อความ
เออเออเออ
เราอุ้ม
มาให้ได้ไหมเดี๋ยวพี่โอน
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ
อ่ะอ่ะชิมชิมชิม
ให้พอดีตอนนี้พี่อยู่ที่ทุ่งอืม
อ่าแอนแอน
อ่ะชิมชิม
นี่
ส่งเป็นข้อความมาให้พี่ได้ไหมแล้วก็ส่ง
ชิมเดี๋ยวเอ้ยถึง
วันนี้เราก็มาส่งข้าวนะครับ
เบอร์บัญชีเดี๋ยวพี่โอนให้
ส่งข้าวส่งน้ำ
โอ
ดูที่จะเหมือนเมื่อ
ก็จะพา โอ
ได้ได้อ่ะเอาเบอร์ไอเนี่ยส่งเป็น
วานไหม้
เปื่อยลิ้นอ่ะนะ
ข้อความนะเพราะว่าไลน์พี่น่าจะ
เปื่อยอีหลี
อืม
เอ่อไม่ได้เปิดไอ้รับเพื่อนอ่ะส่งเป็น
โอ้
ขอขอคำใหญ่ๆ
ข้อความเนาะ อ่า
เออเออ
เลยเด้อ
เออ
เออเออ
เอารถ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 
จ้าจ้าจ้า
โอ้โ
จ้าจ้าขอบคุณ
เอารถเอารถ
ห
มากจ้าสวัสดี
เออ อ
โอ้โ
จ้าจ้า
าดนะ
ห
อืม เป็นไง
มันต้องกินอย่างนี้
อืม
โอ้หมักพริกได้บ่ไงบ่เผ็ดมาครับ
โอ้ยแซ่บปะ เป็นไง
คือกินน้ำลาย
พี่เดือนจะคืนน้ำลายเป็นไงนะดีกว่าเมื่อวานไหม
อ๋อเป็นสเลอร์
อร่อย
อ่า
อ่ะพี่เดือนลุย
โอ้
เอ้ พี่เดือนต้องให้เจ้าภาพกินก่อนเนาะวันเกิดเนาะ
อืมแจ็คแมนไปตั้ง
เพราะปีที่แล้วพี่เดือนทำข้าวหน้าเป็ดให้เขาปีนี้ก็ทำข้าวขาหมูให้เขา
อืม
อ๋อ
อืม
อีกช้อนกลางอีกสักพักจะมาอยู่ของพี่หมด
โอเคทำไม
ใช่ มันจะรวมไปอยู่ในนั้นหมด
อ๋อ
แล้วสุดท้ายก็จะไม่มีช้อนกลาง
อ่ะพี่ได้คือคือว่าเอาเนื้อนะครับ
นี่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 
อืม
อ่ะลองชิมดิ เป็นไง
นี่
ใส่กระเทียม
เข้มข้นไหม
นุ่มเนาะ
ใส่กระเทียม
เออ
อืมมันนุ่มมัน
น้ำ
มันนุ่มเนาะ
อืม
มันเข้มข้นไหม เข้มข้นกว่าเมื่อวานไหม
เออเออ
<laughs> พี่เดือนหนูบอกหนู
อืมอร่อย
อร่อยว่ะนะ
ทำเอง
อร่อย
หนูทำเอง
อุ้ยมันต้องตกตุ๋นเป็นแก๊สหมดเป็นถังแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
มันต้องใช้เวลาตุ๋น
ใช่
อร่อยอ่ะนะ
ใช่เนี่ยแหละหนูทำเอง
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
ครับอร่อย
คือรสชาติเนี้ยหนูคิดถึงใครรู้ป่ะ
ถ้า อืม อืม
ถ้าหนูกินรสเอ้ยจริงๆพี่เดือน
อร่อยแล้ว
อืมไม่ถึงพ่อ
หนูคิดถึงพ่อเลย
เออนี่ไง
เพราะพ่อหนูทำรสชาตินี้เลยเวลาแกทำอ่ะ
อืม
กินอะไรกัน
เพราะว่าพี่นัททำรสชาติ
พ่อทำเหรอ
คือพ่อพ่อจะถนัดอาหารจีนพี่เดือนแล้วพี่นัท
อย่างนี้ อืม
แต่อร่อยกว่านะ
อ่ะแกจะทำอาหารจีนแล้วแล้วคนจีนอ่ะเขาจะตุ๋นเขาจะรู้วิธีแล้วเขาจะแบบ
เออ และ และ
เอาต้องกินกับพริกกระเทียม
กระเทียม พี่เดือนรู้เปล่า
พี่เพชรน่ารักน่ารัก
ถ้าพี่เพชรทำน้ำจิ้มอ่ะมันจะอร่อยยิ่งกว่านี้แต่เราไม่มีเวลาทำเพราะทำน้อย
อืม
เป็นไง เป็นค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันเกิดขอให้ร่ำให้รวยนะ
แล้วคนกินอะไรอ่ะ
กินให้อร่อยนะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวพี่นัท
ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยวพี่นัททำอะไรอีกไม่รู้เนาะรอดูปีหน้านะ ปีนี้แค่นี้พอเด้อของขวัญปีให้แล้วเด้อรวยๆเด้อสา
จ้าจ้าก็อยู่ตรงที่ดินนี่แหละจะมาหลดเขาอยู่ท่าค่ะ
ธุขอบคุณนะ เอฟ ซี ฝากชมคลิปนี้ด้วยนะคะ
มาคนนี้เบียร์พาไปดูบ้านต่อ บ้านนี้วันนี้เสร็จแล้วนะครับบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังลงสีนะครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน กำลังลงสีนะทุกคนโอ้โห นี่ฮะเสร็จ เสร็จรูปแบบ ลงสีก็เสร็จครับมาแต่ตอนนี้นะฮะลงสีเสร็จก็จะไม่สามารถขึ้นบ้านได้นะครับ เพราะว่า ต้องรอสีแห้งนะครับ หลังหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะหลังหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหนี่ นี่มุมนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูแล้วก็หลังใหญ่นะใหญ่ ใหญ่มากๆนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูบันไดนะครับบันไดทางขึ้น เป็นบันไดวนนะครับทุกคน อือฮึ
ไอ้มาแปลงมาซอยหนองท่าน
ด้านในนะฮะ นี่ก็จะเขาจะติดไฟเพิ่มนะฮะ ตอนนี้ก็หลอดไฟนี่ก็หลอดไฟนะครับ รอสีแห้ง
เดี๋ยวแม่เขาพูด
อืมตอนนี้ช่างก็ เก็บของขึ้นรถแล้วนะฮะ พร้อมที่จะเดินทางกลับนะครับผม อืม เราจะเดินรอบๆดูฝั่งทางโน้นนะครับผม จะมาดูฝั่งด้านข้างฝั่งทางนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปพาเดินอ้อมนะครับอ้อมบ้านเลย นี่ในฝั่งด้านข้างนะครับทุกคน ก็จะสวยอยู่นะ โอ้ ยอด ถือว่าหลังใหญ่มากนะครับ
ทำเองเลยนะ ฮะ โอเคเด็กกินด้วยกันเนี่ย อันนี้ลูกสาวเหรอคะ
ไม่ใช่ลูกไอ้
อ๋อไม่รู้เลยค่ะ
เรา
อืม
พาเองเลย
ไงพี่นัทสวยไหม
สวย
เนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแถมมาม่าด้วยนะน่ะ มาซื้อบ้านแถมมาม่า
อ๋อ <laughs>
มาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลืม
ฮะ
โอ้ย
จับไว้มัน
ซื้อซื้อบ้านแถมมา
มามา
แถมมาม่า
เฮีย ซื้อบ้านแถมมาม่า
ไปจับนะน่ะเขาทาสีหรือยังน่ะ
เออยังยังยัง เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของนี่ก่อนเรายังไม่ได้ทำคลิปเฮียเขาเลย
อืม
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะตอนนี้เออเขากำลังทาสีนะคะเก็บงานเอื้อยทำไมเอื้อยบอกว่าอยากกลับบ้านเร็วๆล่ะ ใครรออยู่ที่บ้านคือใช่เอ
เขาก็อยากเมื่อแหละเนาะ
อยากเมื่อแล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำก็ห้องน้ำก็บ่มีแล้วอยู่นี่
มองน้ำมาบ่มี
เอออาบน้ำก็ยาก
เอาไปให้เขาอยู่บ้านหรอบอก
อืม
เนี่ย เอฟ ซี เดี๋ยวพี่นาจะพามาดูซื้อบ้านแถมมาม่า นี่ เราไม่ถูกจริตกับมาม่าใช่ไหมเพีย ฮะ
กินได้กินได้มากินได้
กินได้ กินได้ ซื้อบ้านแถมมาม่า อันนี้ก็เออเป็นเป็นเป็น อันนี้ไม่ใช่ลูกน้องอะไรอันนี้เป็นเจ้าของนะทำเองเลยเหรอเจ๊
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวได้กลับบ้าน
อ๋อได้กลับบ้าน
เดี๋ยวมีงานต่อไปพร้อมใช่เสร็จต่อ
ยัง อ๋อ โอ้โห
อืม
รวยเลยเนาะเฮียเนาะ
ไม่รู้เท่าไหร่
เฮียเมื่อกี้หนูเห็นเฮียทำกับข้าวให้ลูกน้อง
ครับ
อ๋อเฮีย
ช่วยกันครับช่วยครับ
อ๋อเฮียช่วยบอกเพจเฮียให้ เอฟ ซี หนูรู้หน่อย มีคนมาถาม
อ่าชื่อเพจผู้ยอดไม้เก่าครับผม
อ๋อมีคนถามมาหลายคนแหละ
ครับ
อ๋อ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งห้าหกเก้าเก้าห้าหกสองครับ
รับทำบ้านน็อกดาวน์ทั่วประเทศไทย
ครับทำงานเราดาวทั่วประเทศส่งทั่วประเทศครับ
ส่งทั่วประเทศ
ครับผม
คิดค่าส่งเพิ่มไหม
ดูมันดูที่ขนาดของตัวบ้าน
เฮียหนูอยากจ้างเฮียทำบ้านให้น้องหนูหลังนึง
ได้ครับ
เสาเดียว เสาเดียว
เอาเดียว <laughs> ได้
เอาวะเสาเดียวก็ทำให้เอาวะเออ
อืม
บ้านเสาเดียว เอาบ่เดี๋ยว อย่าคิดนาน เอาบ่
เอาไว้ก่อน
เออเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เดี๋ยวเฮียเขาทำให้ทำให้ได้ใช่ไหมเฮีย
ทำได้ครับ
ทำได้นะคะเอฟ
ทำตามแบบได้หมดเลยครับ
ซี
โอ
เหรอเฮีย
้
มีแบบในใจก็สั่งทำได้ครับ
เดี๋ยว
ตอนเนี้ยหนูอะอยากได้สะพานที่มันเป็นสะพานโค้งๆเนาะข้ามหินที่บ้านมันกว้างประมาณสองเมตร
สั่งไม้มาทำดีกว่าครับ <laughs> สั่งไม้ผมไปทำดีกว่า
เหรอ อ๋อสั่งไม้เฮียไปทำอ๋อมีส่งไม้ทั่วประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ มีครับ
หนูให้เฮียทำแล้วเฮียส่งมาได้ไหมอะ
อันนี้ช่างไฟ
ให้
แล้วบองโอนจุ๊บจุ๊บเขมียนจันไซช่างเดี่ยว
นี่ก็ได้
Channel
<laughs>
สวัสดีทุกท่านครับช่องบ่าวเบียร์
สวัสดีด้วย
หนูเอาจริงนะ
เจ้าของผลงานเพลงอะไรนะ
งานมันใหญ่
ฮะ
ว่า
ไม่เอามาเอาเพลงเขามา cover
ต้องใช้ไม้
cover
ใช่
cover เพลง
คำนวณแล้วคุยกันก็ได้
หอยฮัก
ฮอยฮักนะครับ
ล่าสุด
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับฮอยฮัก
วันนี้จะห้าหมื่นแล้วครับ
จะห้าหมื่นอ๋อยินดีแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ
อ่า ขอบคุณครับ
ฮอยฮัก
แล้วไอ้ต่อไฟของไหนครับมือนี่ต่อมือนี่แล้วลงมืออื่น
ก็เหลือทาสี
มื่นครับ
เรียนเนาะ
ข้างบนนี้เก็บแล้ว
ถ้าคุยกับไฟฟ้าก่อน
อ๋อไฟฟ้ามากครับเสาออกมาปุ๊บปุ๊บ
ใช่ครับเขาลง
มันต้องคุยไปก่อนแล้วเราก็ต้องสร้างสายเมนมาแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
ตรงสวนปัญญาครับใช่ครับไม่ได้มีปัญญา
ทีนี้เราก็ดูว่าเราทำอะไร
โอเคนะตอนนี้ก็
ปัญญา
พาทุกคนดูบ้านนะครับ
ใครมาโอนอัว
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ
นั่นก็บอกว่าไม่
รับชมเด้อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ท้าพนมด้วยนะครับสวัสดีครับผม
อยู่บ้านพักผ่อน